ลูกบ้านไหนชอบเล่นเกมติดมือถือตามคุณแม่มาปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ
ไป กับแป้งจี
วันนี้คุณแม่กับน้องแป้งจิ๋วอยู่กันที่โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลอาคารใหม่สาขาศรีนครินทร์ 8 ชั้นที่นี่เขามีกุมารแพทย์ครบทุกสาขากว่า
ที่
100 คนเลยค่ะ มาถึงเราก็มาตรวจร่างกายก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยก็รอพบคุณหมอได้เลยค่ะ คุณแม่ชอบบรรยากาศของโรงพยาบาลมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
มีความน่ารักแล้วก็ friendly มากๆเลยนี่คุณแม่มาปรึกษาคุณหมอด้านพัฒนาการค่ะ
วันนี้
คุณหมอใจดีมากๆ
ค่ะ
ได้ทำการประเมินทั้งด้านร่างกาย การสื่อสารและพัฒนาการตามวัยสำหรับลูกติดมือถือคุณหมอก็แนะนำอยากให้ทำกิจกรรมภายในครอบครัวมากยิ่งขึ้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากจอค่ะ
สำ ขึ้น
ก่อนกลับเราก็ได้แวะกันที่โซน Digital Playground ไประบายสีสัตว์ใต้ทะเลแล้วเอาไปสแกน ผลงานของเราก็จะไปอยู่ในจอโลกใต้ทะเลน่ารักมากๆเลยค่ะ บ้านไหนเป็นกังวลเรื่องสุขภาพของลูก คุณแม่แนะนำที่นี่เลยค่ะ
คุณ
โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลอาคารใหม่สาขาศรีนครินทร์